ครับในวิดีโอคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้บอกว่า reference ของคลาสแม่นะครับ เช่นบอกว่า animal นะครับ A เนี่ยนะครับ สามารถที่จะอ้างถึง object ของคลาสลูกได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะ new นะครับเป็น cat ได้นะครับ ถ้าว่าเป็นรูปก็ประมาณนี้นะครับ บอกว่าเรามี reference นะครับ อันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น animal A นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น remote นะครับ เขียนไม่ค่อยเป็นระเบียบนะครับ โอเคนะครับ อ้างถึง object ในคลาสลูกนะครับ ก็เป็นแมวนะครับ แมวกลัววาดแล้วมันจะไม่ใช่แมวนะครับ ก็นะครับก็ reference ของคลาสแม่นะครับ A เนี่ยนะครับ เป็น animal ถูกไหมอ้างถึง object ในคลาสลูกได้ อ้างถึงแมวได้ หมาได้ นกได้นะครับ แล้วก็อ้างถึง object ของตัวเองก็ได้นะ เป็นใน a เท่ากับ new animal ก็ได้นะครับ แต่ว่ากลับกันไม่ได้นะครับ จะเขียนแบบนี้ไม่ได้ จะเขียนแบบว่า cat c นะครับ เท่ากับ new แล้วก็ animal นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ compile ไม่ผ่านนะครับ เหตุผลคืออะไรนะครับทำไมถึงเขียนแบบแรกได้แบบที่ 2 ไม่ได้นะครับ ก็มาดูการอธิบายนิดหนึ่งนะครับ แบบแรกนี่เขียนแล้ว compile ผ่านนะครับ แบบ 2 ก็ไม่ผ่านนะครับ compile ไม่ผ่าน ก็มาดูการอธิบายนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็มีการประกาศคลาสนะฮะคลาสที่ชื่อว่า animal นะครับ animal ในที่สมมุติว่าผมมี method ประกาศไว้ method หนึ่งนะชื่อว่า eat นะครับ สัตว์ก็สามารถที่จะกินได้นะครับหมายถึงว่ากินของอย่างอื่นนะกินอาหารได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็นะ void eat นะครับ แล้วก็เขียนว่ากินยังไงนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็จบการประกาศคลาสตรงนี้นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ทุกตัวเนี่ยนะครับ จะเป็นหมูหมากาไก่แมวนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเรียก method eat ได้นะครับ เพราะผมสั่งตรงนี้ครับบอกว่าเนี่ย a eat นะครับ อันนี้โอเคเลยนะครับเพราะว่า a เนี่ยอ้างถึง cat ก็จริงถูกไหมแต่ว่า cat เนี่ยก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก็เลยกินนะสั่งกินได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคลาสลูกนะครับ ก็เขียนนะครับว่ามีคลาสนะ cat นะครับบอกแมวนะครับ แมวเป็นสัตว์นะครับ แมวก็ extend นะครับ animal นะครับแมวเป็นสัตว์ นะครับ การเขียนอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าแมวเนี่ย ก็จะมี method eat มาให้ในตัวทันทีคือไม่สมมติว่าเราไม่เขียนโค้ดอะไรตรงนี้นะฮะเราบอกว่า cat extend animal ปุ๊บแล้วก็ปีกาเปิดปีกาปิดเท่านี้นะครับ สามารถเขียนโค้ดอย่างนี้ได้บอกว่าใน a.eat ได้ก็คือ method eat จะถูกสืบทอดมาให้นะครับ ให้ cat โดยทันทีนะครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดก็มาด้วยนะครับ เรียกใช้ได้นะครับ ก็ถ้าเรา call eat ปุ๊บตรงนี้นะครับ มันก็จะไปเรียก eat ของที่ประกาศไว้ในคลาสแม่นะครับ ก็คือเป็นโค้ดที่ประกาศไว้ในโซนนี้นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปว่า เรียก method ได้นะที่ประกาศไว้ในคลาสแม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าในนี้นะครับ มี method อะไรนะครับพอที่เราพูดถึงว่านอนหวดนะฮะแต่นอนหวดนี่ดูไปแล้วมันไม่ใช่เป็นกริยานะปกติแล้วการตั้งชื่อ method เนี่ยควรจะเป็นกริยานะครับ ผมไปเปิดดูในเว็บของราชบัณฑิตนะครับ นอนหวดนี่มันไม่ได้เป็นกริยามันจะเป็นคุณศัพท์นะขยายแมวนะครับ ก็เอาเป็น method เหมียวแล้วกันนะครับนะก็ประกาศขึ้นมานะครับ ว่าให้มันร้องเหมียวเหมียวนะครับ say ก็ได้นะครับสมมติว่าแมวมี method say ขึ้นมานะครับ เป็น method ที่เฉพาะมากนะของแมวนะครับ สัตว์พูดไม่ได้แต่แมวพูดได้นะสมมตินะครับนะ ก็เขียนไปนะ method say นะครับปีกาเปิดนะแล้วปีกาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปีกาตรงนี้ปิดนะก็คือจบการประกาศคลาสนะอันนี้เขียนไม่ค่อยดีนะแต่ว่าคร่าวๆคือเป็นย่อให้ดูแล้วกันว่าประมาณนี้นะครับว่า ใน animal มี method eat นะครับใน cat มี method say นะครับ ก็ ถ้าผมเขียนตรงนี้ครับว่า a นะครับ dot say อันนี้จะ compile ไม่ผ่านนะครับ มันจะ compile ไม่ผ่านนะครับ คือถึงแม้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย a จะชี้ที่แมวก็จริงถูกไหมอ่านถึงแมวก็จริงนะครับ ซึ่งแมวมี method say นะ แต่ว่า compiler ไม่ยอมนะครับ ให้เรียก method say นะครับนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย a เนี่ยนะครับ มันอาจจะอ้างถึง สัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับ อาจจะอ้างถึงนกก็ได้นะครับ ซึ่งนกอาจจะไม่มี method say นะครับเพราะ compiler ก็ไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายในการเช็ค ผมก็จะว่าอย่างนั้นนะครับ คือไม่อยากจะไปเช็คว่าตอนนี้ A เนี่ยอ้างถึงอะไรแล้วมันเรียกใช้ได้ไหมนะ ซึ่งบางทีอาจจะอ้างอาจจะเช็คไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นคำสั่งที่เกิดขึ้นขณะที่มันรันอยู่นะครับมัน compiler เนี่ยเช็คไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกว่าตัดปัญหานะไม่ให้เรียกนะครับ ก็คือ ให้เรียกเฉพาะ method ที่มี method ประกาศไว้ใน animal เท่านั้น คือการันตีว่าเรียกแล้วเนี่ยทำงานได้จริง ๆ นะครับ คือสมมุติว่านะฮะสมมุติว่าตอนนี้ A เนี่ยอ้างถึงนกนะครับ นกไม่มี method say นะมันถ้าเกิดเรายอมนะคอมพิวเตอร์ยอมเนี่ย ให้เรียก method say ตรงนี้ นะครับ ก็จะเกิดอาการงงขึ้นมาทันทีว่า bird say ยังไงนะครับ ก็เลยบอกว่าห้ามดีกว่านะครับ เอาที่ชัวร์ๆดีกว่า เอาที่เรียกได้แน่ๆดีกว่า ก็คืออะไรครับ method eat เท่านั้นสามารถเรียกได้นะครับ method say นี่แล้วแต่สัตว์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะก็เลยบอกว่าห้ามเรียกนะให้เรียกเฉพาะตัวที่มันเรียกได้แน่ๆคือ eat เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า a เนี่ยชี้ที่นกใช่ไหมครับ นกต่อให้ไม่เขียนโค้ดอะไรเลยก็ตามถูกไหมใน class bird นะครับ ก็สามารถ eat ได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ใน animal เนี่ยมีการประกาศ eat ไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการอธิบายว่าทำไมเนี่ยเราถึง เรียก method say ไม่ได้ ถึงแม้อะไรฮะ ถึงแม้ตอนนี้ a จะชี้ที่ cat ซึ่ง cat มี say ก็ตามนะครับ ก็สรุปว่าเป็นไปได้ที่ว่าอะไรฮะอาจจะอ้างถึง object อื่นนะที่ไม่มี method say เนี่ยก็เลย compiler ตัดปัญหาบอกว่าไม่ต้องนะครับไม่ต้องให้เรียกตรงนี้นะครับวุ่นวายนะครับ โอเคนะครับข้อแรกไปแล้วนะครับ อธิบายแล้วว่าทำไมถึงเรียกตรงนี้ไม่ได้นะครับ ถัดไปนะครับ จะอธิบายว่าทำไมเนี่ย ตอนนี้นะครับ reference ของคลาสแม่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะอ้างถึงตัวลูกได้ นะครับ เพราะว่านะครับ ทุก method ที่ประกาศไว้ในคลาสแม่เนี่ยนะครับ ลูก ทำงานได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันสืบทอดมาแล้วไงนะครับเพราะจะเรียกอะไร a.eat นะฮะอะไรก็ตามที่ประกาศไว้ใน animal เนี่ยนะครับ ตัวนี้ object เนี้ย ทำงานได้แน่ๆเพราะว่าสืบทอดมานะครับ สืบทอดมาจากตัวคลาสแม่แล้วนะครับ มันก็เลยยอมว่าอ่ะทำได้ถูกไหมฮะตัวคลาสแม่อ้างถึงคลาสลูกได้นะตัวนี้ คลาสแม่ตัวนี้ reference คลาสแม่เนี่ยนะครับ สามารถที่อ้างถึง object ในคลาสลูกได้ เพราะว่า เรียก method อะไรก็ตามนะฮะ ทำงานได้หมดเลยนะครับ ที่ประกาศไว้ในคลาส animal นะครับ ต่อไปนะกลับกันนะครับ reference ของตัวลูกเนี่ยนะครับ จะ อ้างถึง object ในคลาสแม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่านะครับ ถ้าสั่งเงี้ย a ตัวนี้ c say อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดอาการ งงๆขึ้นมานะครับ เพราะว่า สมมติเขียนเป็นรูปมานะว่าเนี่ยตอนนี้นะฮะเรามี reference ตัวหนึ่งนะชื่อว่า c นะครับ c เนี่ยอ้างถึง object ใน class animal นะครับ ก็ วาดยากเหมือนกันนะครับ สัตว์อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ ก็คือ อันนี้เป็น object อันหนึ่งนะครับใน class animal นะครับ ซึ่ง Object ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะรับคำสั่ง eat นะครับได้นะครับ แต่ว่าถามว่าตัวนี้รับคำสั่ง say ได้ไหมไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าไม่ใช่แมวนะครับ ก็เลยบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าคุณยอมให้ new ได้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้อง say ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าใน C เนี่ยมีการประกาศ say ไว้แล้วถูกไหม C เป็น cat นะครับมีการประกาศเป็น method say ไว้ คำสั่งนี้ต้องทำงานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา new เป็นตัว คลาสแม่นะครับ มันก็อาจจะ มีบาง method เนี่ย ที่ object ของคลาสแม่เนี่ยทำงานให้ไม่ได้นะเช่นอย่างนี้เป็นต้นเช่น say เป็นต้นนะครับ ก็เลยห้าม new นะครับ เพราะว่า กลัวว่าถ้า new ได้เนี่ยอาจจะมีคนมาเรียก method บางอันที่ ไม่ได้มีการประกาศไว้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเนี่ยสมมติผู้สั่งไปถูกไหมว่า c.say นะครับเรียกคำสั่ง say เข้าไป นะครับ จง say นะฮะให้ตัวนี้นะครับให้ say นะครับ object นี้ก็จะเกิดอาการนะครับงงๆนะว่าอ้าว say ยังไง say ไม่เป็น นะครับ ก็เลยกันไว้ฮะ compiler เลยกันไว้ว่าเนี่ย โอเคนะฮะคุณ ควรจะเรียกได้ แต่ว่าคุณไม่ควรจะ new ได้นะครับ ถ้าคุณ new ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะก็เลยบอกว่าห้ามซะนะครับห้าม new เป็นตัวคลาสแม่แล้วกันนะครับ เพราะว่า Object ตัวนี้อาจจะทำงานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า มีบาง method ที่ประกาศในลูก แต่ว่าตัวแม่ไม่มีนะครับ ตัวลูก Object ของคลาสแม่ก็เลยเกิดการงงนะถ้าเรียก method ดังกล่าวนะครับ โอเคนะครับ สรุปนะครับก็คือว่า reference ของคลาสแม่นะครับ สามารถที่จะ new เป็น object นะของคลาสลูกได้นะครับ แต่กลับกันนะฮะ reference ของคลาสลูกนะครับ ตรงนี้นะ ห้าม new เป็น ตัวแม่นะครับนี่ห้าม new เป็น object ของคลาสแม่นะครับ แล้วก็ reference ของคลาสแม่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเรียก method ที่ประกาศไว้ในคลาสตัวเองได้นะครับ eat เรียกได้นะครับ แต่ว่าห้ามเรียก method ที่ประกาศไว้ในคลาสอื่นๆนะฮะคลาสลูกนี้เป็นต้นนะเรียกไม่ได้นะครับ เพราะว่า อะไรก็อธิบายไปแล้วนะครับในคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปฟังมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองคิดตามดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าควรเป็นงั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่า มันยังไงก็ได้แหละนะครับ คือมันขึ้นกับคนเขียนนะครับ compiler นะกติกาตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คนคิดขึ้นมาเองนะครับ ที่จะ make sense ไม่ make sense ของก็ขึ้นกับ sense ของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายแบบหนึ่งนะครับ ที่อาจจะเข้ากับเรื่องของ Java นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอื่นก็อาจจะไม่มีเรื่องตรงนี้ก็ได้นะครับ